อุ้ยดอกนี้เนาะ
ดอกนี้มาคัก งามแฮงจ้าอุ้ยมีแต่ดอกงามๆจ้ะ กอแดงจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่4ธันวาคม2566จ้ะเมื่อวานเฮาบ่ได้พ้อกันเนาะจ้ะพี่น้องแม่ปามีไปงานแต่งหลานสาวเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าคือเก่าจ้ะพี่น้องพิกัดกับป่าบ้านหนองเมฆตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิหมานบ่จ้ะสิมีเฮ็ดหยังให้เก็บแหน่จ้ะหลังจากหยุดไปมื้อหนึงเนาะ
ครับผมมานำสวนเบิ่งเนาะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ครับมื้อวานว่าเฮ็ดหยังสิออกแน่เนาะ
จ้า
ลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า กอแดงจ้าอุ้ย จังได๋จังนอนๆมาจังสิเอาจิ้มเอาเนาะ อุ้ยขายาวแฮงจ้ะ เสียดายเพิ่นเอาก่อน ได้คำหนึ่งเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
ดอกงามๆจ้า มาแล้วจ้า กอแดงจ้า จุ่มงามๆจ้ะ นาแลนี่ก็ออกมาหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่นครับ
เอา เอ๊ะมันเป็นแวงๆ เอาบ่ได้เข้าป่ามื้อหนึงเนาะพอประมาณเนาะ
แม่นครับ
มาแล้วจ้า
อุ้ยดอกนี้เนาะ
ดอกนี้มาคักแน่แท้พี่น้อง กอแดงจ้า มาแล้วจ้า จุ่มงามๆจ้ะขาใหญ่ๆ สองดอกจ้าโอ้ยขา อุ้ยขา ดอกหนึ่งจ้า จูมหนึ่งจ้า อุ้ย งามจ้าพี่น้องจ้า สามดอกจ้า เอ้า ดอกนี้คือขึ้นอยู่ข้างหมู่ ก็สิมีหน้าแหล่แล้วก็เห็ดก่อเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ลุ้นนำกันต่อจ้า อีกดอกจ้า ก่อแดงจ้า เกิดนำกันเลยจ้าพี่น้องจ้า กับเห็ดหน้าแหล่จ้า อยากเกิดแฮง สิ่งเกิดเลย ดอกหนึ่งจ้า สองดอกจ้า จุดนี้ก็ดอก โอ้ย หลายดอกอยู่เด้พ่อปามี นี่ หนึ่ง สอง โอ้ ดอกนี้ก็ได้ ใบตองทับถมกันเนาะในนี้เนาะ
แม่นครับ
ดอกหนึ่งจ้า จูมหนึ่งจ้า ดอกยังแข็งดีอยู่จ้า ส่วนมากก็สิหลายแต่ดอกบานเนาะ บานแข็งอยู่จ้า ยังแข็งดีอยู่จ้า
ว่าเมื่อวานเฮาบ่ได้มาเนาะ
จ้า
ได้บ่
ได้อยู่จ้า ดอกงามๆก็ยังมีอยู่จ้าพี่น้องจ้า ขายาวๆเลยจ้า งามแฮงจ้า
งามๆเนาะ
จ้า โอ้ย ขายาวแฮง
อาศัยว่าเพิ่นยังแข็งอยู่เนาะ
จ้า ก่อแดงจ้า ลุ้นนำกันไปอีกจ้าพี่น้องจ้า ขาคือสิยาวเห็ดดอกนี่ โอ้ บ่ยาว ใหญ่ซื่อๆ เป็นตูนๆ จูมก็ยังมีอยู่จ้าพี่น้อง โอ้ ขาอยู่เลิกบ่ อุ้ย ขาขึ้นบ่ได้ โอ้ โอ้ ขา
ขายาวเนาะ
จ้า สองดอกจ้า อุ้ยขาขาด อุ้ยขายาวเฮ ดอกหนึ่งไปใส่ แมงกิน นี่ดอกนึง โอ้ยขายาวดีแฮะ ดอกใหญ่ๆสวยๆจ้า สองดอกงามๆจ้า อีกดอกจ้า เสียงแมงธรรมชาติเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย ก่อแดงจ้า งามๆจ้า จูมงามๆจ้า อุ้ยขา จูมนี่ก็งามจ้าพี่น้องจ้า
โอ้ยขาเนาะ
ขาใหญ่ขายาวจ้า สองดอกสวยๆจ้า อุ้ยขาเห็ดหมนี่ โอ้ย จะมันงามจ้ะพี่น้อง อุ้ยมีแต่ดอกงามๆจ้ะ อีกจ้า จุ่มนี่มีแต่งามๆเนาะ
แม่นครับ
อีกจ้า
ตัวนี้ไต่กระตา
พี่บอย
เห็นแต่ขาวๆ
โอ้ ตาดีแท้ ตากล้อง อุ้ย
งามคักอยู่ครับ ผมนี่เนาะ
จ้า มีแต่ขางามๆจ้ะ สองดอกงามๆจ้า เอ้ย
หลังแข็งๆขอบคมๆเนาะ
ขาใหญ่ๆ
ขาใหญ่อีหลีครับผม
แม่นจ้ะ บุ้ย
ยาวพอ แต่งามๆเลยเนาะ
จ้า จุ่มหน่อยจ้า สามดอกสวยๆจ้า ขาใหญ่ๆอวบๆจ้า ก่อแดงจ้า ก่อแดงจ้า อีกดอกจ้า ใกล้สิเต็มตาแล้วจ้าพี่น้องจ้า ป๊าด จูมนี่งามคักจ้าพี่น้องจ้า
บ่มีหยังแทะเลยเนาะ
จ้า ดอกหนึ่งจ้า ก่อแดงแกงหวานจ้า บ่ได้มามื้อหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า บานแล้วจ้า
ดอกนี้ก็บานอีกแล้วเนาะ
แม่นจ้า บานใหม่ๆอยู่จ้ะ ท้องยังขาวอยู่ จูมก็มีอยู่ เอ้า อุ้ย จูมนี่จ้ะพี่น้องจ้า ใหญ่ๆจ้า เสียงหักขาดังโปะ อีกดอกจ้า มาเลยจ้า
ผมมีขางามอยู่เนาะ
จ้า มีหลายรุ่นจ้ะพี่น้อง โอ้ สองดอกจ้า สองดอกสวยๆจ้า
ใส่ พอดีเนาะ ส่ำนี้เนาะ
ใส่นี่แฮงสวยจ้ะพี่น้องจ้า นี่
มีอีกบ่
จ้า มีหลายรุ่นจ้ะ เกิดมาพร้อมกัน ยังแข็งอยู่จ้า อีกดอกจ้า ดอกงามๆจ้า ก่อแดงจ้า อีกดอกจ้า จุ่มหนึ่งจ้า ดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับ
บานกับบานแข็งเด้อจ้ะ ดอกยังขาวๆจ้า อุ้ย ในนี้เนาะ พอปะมีเนาะ
ครับ เมื่อวานสิพอดีเนาะ
แม่นจ้า อันนี้ก็ขาวอยู่จ้ะ ท้องแข็งอยู่ ดอกแข็งอยู่ โอ้ย เดี๋ยวปะมีเว้าผิดจ้ะพี่น้องจ้า
ขายาวเนาะในนี้เนาะ
แม่นจ้า โอ้ย ดึงแฮงโพด ดอกสวยๆจ้า ดอกนี้บ่ได้ มีแต่ดอกใหญ่ๆแข็งๆจ้ะ ท้องยังขาวๆจ้ะพี่น้องจ้ะ กลุ่มเดียวกันแต่คนละสีบาดนี้ เพิ่นก็ออกมาหลายมื้อเลยเนาะ หน้าแหล่เนาะ
แม่นครับ
อีกจุ่มจ้า เป็นจุ่มเป็นเงาจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย รุนแรงแห่งแม่ปามีน <laughs> ผมนี่มีเบิดทุกใส่จ้าพี่น้อง
ทุกสีเนาะ
ทุกสีพร้อม บานก็มี จุ่มก็มี ขาดอีกซะเนาะ ขาดอีกซะเนาะ พ่อปามีสิว่าอีกละ
บ่ว่าดอก
ใบตองติดดีดีเลยนี่ ก่อแดงจ้า เม็ดทองตำกะดอกบ่ใหญ่ โอ่งนกน้อยจ้า หน้าหวานจ้า โอ่งนกน้อยจ้า มาเลยจ้า เกิดนำกันเลยจ้า ตรงนี้บ่ได้ ดอกงามๆจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ
ครับผม ได้เวลากลับบ้านเนาะครับ เบิ่งผลงานกับแม่ปามีครับ
จ้า พี่น้อง มื้อนี้ผลงานเข้าป่าหาเห็ดก็สิได้เป็นเห็ดหน้าแหล่เนาะ เป็นหลักๆ พ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
เห็ดกอก็ได้บ่หลายจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดกอก็ถือว่าเฮาบ่เห็นปานใดเนาะ ห่างเนาะ
ครับผม
หลักๆก็ยังได้เก็บก็คือหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง ก็สิมีดอกบานดอกจูมจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็เกิดมาหลายมื้อแล้วจ้ะ เบิ่งผลงานโดยรวมจ้า
ครับผม ผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วเนาะ
แม่นจ้า
ถ่ายเรื่อยๆอยู่ครับ
ตานี้ก็สิมีกอแดงจ้ะพี่น้องจ้า กอแดงแล้วก็หน้าแหล่จ้ะ ก็สิมีดอกบานดอกจูม บานก็บานแข็งเนาะ พ่อปามีที่เก็บเนาะ
แม่นครับ
อีกตาก็สิเป็นหน้าแหล่คือเก่าจ้ะพี่น้อง หน้าแหล่แล้วก็เห็ดกอไปพ้อฮ่มหนึ่งที่เฮาบ่ได้มาเนาะ เพิ่นบานจ้ะพี่น้องจ้า
ถ่ายออกจากตานั้นเนาะ
แม่นจ้า
มาใส่ตาที่สองครับ
ผลงานมื้อนี้ก็สิเป็นหน้าแหล่กอแดงคือเก่าละจ้า จ้า ผลงานมื้อนี้ก็เต็มตาหนึ่งเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
อีกตาหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ พอได้อยู่ครับมื้อนี้
จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ